รุ่นพี่เวลามีเรื่องมีอะไรรุ่นพี่ก็ไปเคลียร์ให้ก็จ่ายจ่ายเงินให้แค่นี้ก็
จ่ายเงินให้ใครคะ
เรียบร้อยให้ตำรวจค่ะ
อ๋อเขาพูดเลยชัดเลย
ใช่ค่ะ
ชื่อพูดชื่อสภไหมที่ไหน
ก็บางพีค่ะ
นะน้องบอกว่ารุ่นพี่คนนี้ชอบเป็นคนที่เคลียร์ให้คนอื่นใช่ไหมเป็นนักเคลียร์ใช่ไหม นะเรื่องนี้ใครเคลียร์ใครออกตัว ผมลื้อทุกคนนะครับ
ทางผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยก็กล่าวอ้างว่า มีพรรคพวกเป็นตำรวจอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแต่เท่าที่เราไปสืบข่าวดูเนี่ย ก็คือไม่ได้เป็นความจริงอย่างใดแล้วเราก็เอาตัวเนี่ยมาสอบปากคำในเบื้องต้นเนื่องจาก กรณีนี้มันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้านะครับ ก็ต้องรอน้องเนี่ยมาให้ปากคำแล้วก็สอบพยานบางส่วนนะครับซึ่งตอนนี้เรามีทั้งตัวพยานนะครับแต่ว่าของตัวน้องผู้เสียหายเนี่ยเรายังไม่ได้สอบปากคำ ที่ชัดเจนนะครับ
มาดูเหตุการณ์นี้กันครับแฟนเก่าตามราวีสาวจับขังแถมทำร้ายร่างกายนางสาวดวงพรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับผู้เสียหายถูกแฟนเก่าอุ้มขึ้นรถไปขังไว้ในห้องพักแห่งหนึ่งครับพร้อมกับทำร้ายร่างกายอย่างหนักไม่กล้าแจ้งความแฟนเก่าผู้ก่อเหตุอ้างจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขอความช่วยเหลือจากกันจอมพลังครับทางด้านกันจอมพลังครับได้เดินทางเข้าร้องทุกข์ต่อพันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางพลีหลังผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีไว้เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่คดีนี้เงียบโดยผู้ต้องหานางสาวดวงพรเล่าให้ฟังนะครับว่า หก พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาช่วงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา มีผู้หญิงซึ่งรู้จักกับแฟนหนุ่มคนใหม่ของตนชวนไปเอาของภายในซอยแห่งหนึ่งต่อมาแฟนเก่าขับรถมาจอดไว้นะครับแล้วก็กระชากหัวขึ้นรถไปและนำตัวไปขังไว้ที่ห้องพักแห่งหนึ่งครับระหว่างที่ถูกขังฝ่ายชายก็ทำร้ายร่างกายทั้งเตะต่อยจับหัวโขกกำแพงใช้บุหรี่จี้ตัวใช้ครีมหนีบลิ้นหนีบนิ้วทำทารุณสารพัดครับ
แฟนใหม่เขาค่ะเห็นมันว่าน่าสงสาร
อืม
แล้วก็ไปเห็นเขาคุยแชทกับผู้หญิงอื่น ก็เลยเหมือนว่าถอดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาช่วยหนูออกมา
อืม อืมเขาพูดว่ายังไงตอนที่เขาอยากจะช่วยเราออกมาอืม
เขาเขาก็บอกว่าเนี่ยเห็นเขาเห็นผู้ชายไปคุยกับคนอื่นแบบหวานๆอยากกอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็รับไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วเขาก็จะช่วยหนูออกไป ค่ะ แล้วก็ดูลาดเลาเขาก็พาวิ่งออกมา
อืมอืมเห็นพูดถึงเรื่องข้ออ้างอันนี้คือข้ออ้างอะไรคะ
ใช่
ส่วนสาเหตุของการอุ้มไปขังและทำร้ายร่างกายในครั้งนี้นะครับเชื่อว่าฝ่ายชายนั้นไม่พอใจที่ตนไปคบกับแฟนคนใหม่ก่อนหน้านี้เคยตามมาง้อแต่ตนไม่ยอมคืนดีด้วยเพราะฝ่ายชายนั้นมีปัญหาเรื่องชู้สาวอยู่บ่อยครั้งแถมข่มขู่ไม่กลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะส่งสวยให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
เคลียร์ให้คนอื่นใช่ไหมเป็นนักเคลียร์ใช่ไหม นะเรื่องนี้ใครเคลียร์ใครออกตัวผมลื้อทุกคนนะครับฟังไว้เลยนะน้องถูกอุ้ม ไปกระทืบต่อเนื่องสองวันเอาครีมหนีบลิ้น หนีบนิ้ว เอานั่งติดกำแพงเอาเท้าเตะหน้าเอาขวดโลออนทุบหัว ท่านยังมีหน้าจะมาเคลียร์ให้เหรอครับใครกล้าออกตัวมาเคลียร์เจอผมนะครับผมลื้อทุกคน